各位亲爱的观众朋友们，大家好，我是电视台节目主播周老师。สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆนักเรียนที่เคารพรักครับ ผมครูพี่ป๊อปณัฐพงษ์นำสิริกุลนะฮะ วันนี้เนี่ยผมมีเรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ทุกวันเนี่ยก็จะหยิบเอาเรื่องง่ายๆที่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันแน่นอนนะครับ เรื่องเหล่านี้เนี่ยเรามักจะพบเห็นในหน้าหนังสือพิมพ์ หลายคนจะงงว่า โอ้โหครูพี่ป๊อปนี่ยังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่เหรอวะเพราะยุคสมัยนี้เนี่ยจะหันไปใช้โทรศัพท์มือถือกันซะเป็นส่วนใหญ่แล้ว เอาเป็นว่าผมจะสอนคำศัพท์เกี่ยวกับโทรศัพท์และหนังสือพิมพ์ให้ฟังก็แล้วกัน แค่พูดตามผมก็พอนะครับ เพราะว่า หลายคนเนี่ยอาจจะดูรายการนี้อยู่ ทางโทรศัพท์มือถืออยู่นะครับ มือเนี่ยนะฮะ มือของท่านเราเรียกว่าโส พูดตามผมนะครับโสโอ้โหหลายคนงงมากเลย เอ๊ะเสียงเมื่อกี้นี่มันเสียงอะไร คือเสียงซอโซ่ครับ ถูกต้องแล้วนะฮะ แต่ว่าเอาลิ้นขึ้นไปให้ติดเพดานเลยนะครับ แล้วพูดตามผมนะครับว่า เวลาเราพ่นออกมาเนี่ย เสียงจะเหมือนงูครับ เอาลิ้นขึ้นไปติดเพดานแล้วออกเสียงสอเสือ นะฮะ แต่ถ้าพูดไม่ได้นะครับ ก็พูดแค่สอเสือธรรมดาก็พอ เพราะคนที่จะออกเสียงภาษาจีนได้ชัดเนี่ย ในประเทศจีนจริงๆเนี่ยเขาว่ากันว่ามีไม่ถึง 50% ด้วยซ้ำไป แต่ขอเพียงแค่สื่อสารได้ก็พอแล้ว เพราะนั้นแทนที่ผมจะเรียกมือว่าโสอย่างถูกต้อง คุณจะเรียกให้ง่ายกว่านั้นว่า โสก็ได้ สมมติถ้าหากว่าผมเขียนนะฮะคำอ่านของคำว่ามือเนี่ยนะครับ อ่ะผมจะเขียนแบบนี้ S H O U แบบนี้ นี่คือ ภาษาจีนที่ถูกต้องนะครับโสหลายคนบอกว่าอยากได้ตัวอักษรจีนด้วยได้ไหม ได้ครับ โส แปลว่ามือ ทีนี้ ถ้าหากว่าเราจะเขียนเป็นภาษาไทย ถามว่า เขียนแบบนี้เนี่ย ถูกต้องไหม ไม่ถูกซะทีเดียว เพราะว่ามันจะอ่านว่าโซถูกต้องไหม แต่ถ้าข้างบนเนี่ยผมจะอ่านว่าอะไร ผมอ่านว่าโส เพราะฉะนั้น เอาง่ายๆนะ อ่านแบบไหนก็ได้ไอ้นี่เป็นไทยสไตล์ ไทยสไตล์อ่านโซ ถ้าหากว่าเป็น Chinese style อ่านโส ที่แปลว่ามือนะครับคำต่อไปเนี่ยจากโส นะฮะ มาดูที่ เครื่องไม้เครื่องมือกันบ้างนะฮะ เราจะใช้คำว่า G ดูนี่นะ ยังไม่ต้องสนใจนะครับว่าเอ๊ะตัวอักษร G นี่มันมายังไงไปยังไงนะครับ แค่อ่านว่า G แค่นี้ก็พอ G ตัวนี้เนี่ยนะครับ แปลว่าเครื่อง อีนังนี่แปลว่าอะไรฮะอีนังนี่แปลว่ามือใช่ไหม โซ บวกกับ G นะฮะมารวมกัน แปลว่าอะไรฮะ เครื่อง มือ แต่เวลาพูดในภาษาจีนเนี่ย เราจะพูดสลับกันนะครับ เป็นมือเครื่อง เพราะนั้นเนี่ยขอให้ นักเรียนทุกท่านจำเอาไว้เลยนะครับว่าในการสร้างคำ ฟังให้ดีนะครับ คำ ในภาษาจีนนะฮะ จะเหมือนในภาษาอังกฤษ ซึ่งตรงกันข้ามกับภาษาไทยนะครับ สมมุติถ้าหากว่าผมบอกว่าคนดี ฟังให้ดีนะ คนดี ภาษาอังกฤษจะพูดว่าอะไรครับ หลายคนบอกว่าโอ้โหนี่มาเรียนภาษาจีนนะเนี่ย ภาษาอังกฤษก็ต้องพอรู้บ้างนะครับ คนดีนะฮะ เราจะเรียกว่า good man นะ good มาก่อนใช่ไหมแล้วค่อย man ใช่ไหม เปลี่ยนใหม่ เด็กดี good boy ถูกต้องไหมครับ ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงล่ะครับ good girl นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดีจะไปอยู่ข้างหน้าคำนาม ซึ่งนั่นหมายความว่า adjective อยู่ข้างหน้าคำนาม นะฮะ ต่อไปนะครับ คนไทยเราเรียกว่า เครื่องมือใช่ไหมฮะ แต่พอเป็นภาษาจีนเนี่ยจะกลายเป็น มือแล้วก็เครื่องขึ้นมาทันที ซึ่งนั่นหมายความว่าเครื่องเนี่ยเป็นหลัก นะ แล้วเขาบอกว่าเครื่องนี้เฮ้ยใช้อะไรถือวะ เครื่องนี้ส่วนมากมันอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่มือครับ เราก็เลยเอามือเนี่ยนะครับเป็นคำขยายของเครื่อง เพราะนั้นจึงเรียกว่า 手机 เห็นไหมฮะ ถ้าหากว่ารู้สึกว่า grammar มันยากเกินไป ใช้ความจำไปเลยดีไหมครับ พูดไปเลยนะฮะว่า 手机 อีกรอบนะครับ 手机手แปลว่า มือครับ 机แปลว่า เครื่อง นะฮะ โทรศัพท์มือถือจึงเรียกว่า 手机 มือถือไงฮะ แต่เราไม่ได้ใช้แค่ถืออย่างเดียวถูกต้องไหม เราใช้มันเป็นสมาร์ทโฟนเป็นทุกอย่างในชีวิตเรา เพราะนั้นนะครับ 手机 คือโทรศัพท์มือถือ นอกจากโทรศัพท์มือถือของท่านแล้วเนี่ย คนรุ่นเก่าๆเนี่ย ก็จะ รับข้อมูลข่าวสารเนี่ย จากหนังสือพิมพ์ นะฮะหนังสือพิมพ์ตัวนี้เนี่ยนะครับ ภาษาจีนเราจะเรียกว่า เป้าจื่ออีกรอบนะครับ เป้า จื่อ หมายความว่าไง คำว่าเป้าเนี่ยนะฮะแปลว่า รายงานหรือว่า report นะ report คือการรายงาน ถ้า reporter ล่ะ reporter ก็คือผู้รายงานหรือว่านักข่าว ถูกต้องไหมฮะ เช่น news reporter แต่ว่าพอเราเอาคำว่าเป้าตัวนี้จะมาทำเป็นคำนามเนี่ยนะฮะ ไอ้หนังสือพิมพ์เนี่ยมันทำมาจากอะไรนะ ทำมาจากอะไรครับท่านผู้ฟังครับ กระดาษฮะถูกต้องครับหวังว่าทุกท่านคงจะตอบได้นะฮะ กระดาษตัวนี้เนี่ยนะครับภาษาจีนเนี่ยเราจะออกเสียงว่า จื่อ อีกรอบนะครับ จื่อมาอีกแล้วนะฮะ เวลาผมออกเสียงตัวนี้เนี่ยนะฮะถ้าหากว่าได้ยินผมออกเสียงด้วยจอจานแค่นั้นก็พอแล้วนะครับเพียงแต่ว่าต้องม้วนลิ้นขึ้นมานะฮะแล้วก็ออกเสียงตามผมนะครับว่า จื่อ โอเค ผมจะเขียนให้ดูนะฮะ คือลักษณะของลิ้นเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ทุกท่านม้วนลิ้นขึ้นมานะครับ แล้วก็ออกเสียงจอจานนะฮะออกเสียงว่าจื่อ นั่นแหละครับ จื่อแต่ถ้าหากว่ารู้สึกว่ามันยากเกินไปนะฮะให้ออกเสียงเป็นอะไรไปเลยครับจอจานไปเลย ถึงตอนนี้นี่นะครับอาจารย์ภาษาจีนก็อาจจะ ด่าผมก็ได้นะฮะว่าเฮ้ยมาสอนจอจานแบบนี้ได้ไงผมก็จะต้องบอกนะครับว่า เราเอาง่ายๆสบายๆไว้ก่อนอย่าทำให้มันยากเลยครับ คนจีนทั่วๆไปเนี่ยนะฮะก็ใช่ว่าจะพูดชัดกันทุกคนนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับ จะพูดเป็น ไทยสไตล์ก็ได้นะครับจื่อ เอาใหม่นะจื่อ เหมือนเวลา เราพูดภาษาอังกฤษอะเราก็ยังมีภาษาอังกฤษสไตล์ไทยเลยอะ นึกออกไหมฮะ reporter ทำไมต้องเป็น reporter ไม่จำเป็นนะฮะเพราะนั้นนี้ผมจะพูด จื่อก็ได้ก็แปลว่ากระดาษนะครับออกเสียงจีนให้ถูกต้องว่าจื่อคำว่ารายงานคือคำว่าเป้า นะครับเอามารวมกันนะครับเป้าจื่อพูดตามผมนะครับเป้าจื่อ แปลว่า หนังสือพิมพ์ ทีนี้เนี่ยคือการเรียนคำศัพท์ภาษาจีนเนี่ยมันสนุกอยู่อย่างหนึ่งลองดูนะครับ ผมเขียนว่าเป้า ผมเขียนว่าจื่อ นะแล้วผมก็จะเขียนคำอ่านภาษาไทยลงไปให้ด้วย ในการเรียนหนึ่งคำของคุณเนี่ย คุณจะได้หลายคำเลย นะฮะเป้าตัวนี้เนี่ยนะครับแปลว่า รายงานนะฮะนะ เป้าตัวนี้นะ รายงานรายงานให้เขียนลงไปให้รายงาน จื่อตัวนี้แปลว่ากระดาษ แต่ถ้าคิดว่าลายมือผมสวยอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำกราฟิกเพิ่มนะฮะหวังว่าจะ มองเห็นนะครับ รายงานกับกระดาษเมื่อกี้ผมบอกว่าการสร้างคำเนี่ยในภาษาจีนเนี่ย จะเหมือนกับในภาษาอะไรนะ ภาษาอังกฤษถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะสลับกันนะครับท่านผู้ฟังครับ กระดาษที่รายงานคุณไงเข้าใจป่ะ คือเขาจะมารายงานคุณทุกเช้าค่ำเลยอะ นึกออกไหมมันไม่ใช่เหมือนกับกระดาษรายงานที่เราต้องเขียนส่งครูนะฮะ แต่รายงานตัวนี้จะมาส่งเราทุกเช้าค่ำนั่นหมายถึงว่าคือ หนังสือพิมพ์ newspaper เพราะนั้นนะครับกระดาษรายงานแปลรวมกันนะครับว่าหนังสือพิมพ์ เอาล่ะทีนี้ จะเป็นคำถาม ท้ายรายการนะฮะ ถ้าหากว่าใครตอบถูกนะครับเราจะมีรางวัล จากสปอนเซอร์ ซึ่งยังไม่เข้านะ <laughs> พูดไปก่อนนะครับถ้าหากว่ามีเข้าแล้วก็ ยินดีด้วยนะครับ กระดาษเรียกว่าอะไรครับ จื่อ ถูกต้องฮะอันนี้นี่อาจจะตัดหน้าผมออกไปก่อนแล้วผมจะเข้ามาเฉลยทีหลังก็ได้นะครับกระดาษเรียกว่าอะไรครับ จื่อ ถูกต้องนะฮะ คนที่ตอบจื่อแบบไทยสไตล์เนี่ย ก็อนุโลมนะฮะถูกต้องนะครับกระดาษตัวนี้ใช้กับอะไรได้บ้าง นี่คืออะไรฮะนี่คือกระดาษใช่ไหม เนี่ยคือกระดาษแล้วเวลาคุณเดินไป ในร้านอาหารเนี่ย แล้วเกิดคุณไปทำมุมมาม แล้วคุณต้องการกระดาษเนี่ยคุณก็แค่บอกเขาว่า จื่อ รู้เรื่องไหมครับ คุณก็จะได้อะไรฮะ ได้ อะไรวะ นี่ไง ผมว่านี่เรียกว่าจื่อได้ไหม ได้สิฮะทำไมไม่ได้ล่ะก็นี่คือกระดาษไงเนี่ยจื่อ นะแต่ไอ้จื่อตัวเนี้ย มันจะเป็น ไปจื่อกระดาษขาวหรือว่าชันจินจื่อกระดาษทิชชู่คุณก็เรียกว่าจื่อแต่ถ้าหากว่ามันจะเป็นกระดาษ ที่ใช้รายงาน คำว่ารายงาน เรียกว่าอะไรครับ เป้าครับนะฮะเป้านี่ไม่ใช่ยิงเป้านะฮะแต่เป้าตัวนี้แปลว่าการ report ครับผมยกตัวอย่างถ้าหากว่า คุณไปดูหนังจีนนะสมัยโบราณนะฮะ แล้วก็จะมี แม่ทัพ แล้วก็จะมีพวกม้าเร็วอ่ะม้าเร็วนี่เขาก็จะส่งไปสืบข่าวใช่ไหม แล้วพอเขาควบม้ากลับเข้ามาเขาก็จะมาคุยกับแม่ทัพว่าอะไรเวลาควบมาเนี่ยเขาจะร้องมาก่อนเลยนะ เป้าเต้า คืออะไรฮะเป้าเต้า รายงาน เห็นภาพไหม รายงานตอนนี้ข้าศึกบุกมาอยู่ตรงนี้แล้วทำยังไงดีครับนายท่านเป้าเต้าเนี่ยเขาเรียกว่า report วิ่งมารายงาน โอเคไหมเป้าแปลว่ารายงาน คุณเป็น เจ้าพนักงาน เป็นลูกน้องเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณจะทำรายงานสักอย่างเขาเรียกว่าสั่วเป้าเต้าแต่ตอนนี้รู้แค่คำว่าเป้าก่อนนะฮะแล้วเราเอาคำว่ารายงานมาบวกกับคำว่ากระดาษ เพราะฉะนั้นนะครับ รายงานเรียกว่า เป้า หนังสือพิมพ์เรียกว่า เป้าจื่อ อีกรอบนะครับ เป้าจื่อ ดีมาก มือเรียกว่าอะไรครับ โส ไม่ต้องกระดกลิ้นได้ไหม พออนุโลมได้นะเพราะว่าเราคนไทยด้วยกันนะจะออกเสียงว่า โซก็ได้ แต่ที่ถูกต้องต้องออกเสียงว่าโส มือครับ ใช้ยังไงดีเป็นคำนามนะฮะเวลาคุณเรียนคำศัพท์เนี่ยคุณจะต้องรู้ว่า มันเป็นคำอะไร นะแล้วคุณจะเอาไปใช้ยังไง มือเป็นคำนามเหมือนในภาษาไทย โส นะฮะแล้วถ้ามือถือล่ะฮะ มือถือเป็นคำนามไหมครับเป็นคำนามครับเรียกว่า 手机อีกรอบนะครับ 手机เราได้คำศัพท์ไป2คำแล้วนะครับ ไม่ใช่สิ5คำโซแปลว่ามือ จีแปลว่าเครื่องโซจีแปลว่าโทรศัพท์มือถือ เป้าแปลว่ารายงานจื่อแปลว่ากระดาษเป้าจื่อแปลว่า หนังสือพิมพ์ เวลาหมดแล้วอะฮะน่าเสียดายจังเลย เทปต่อไปนะครับ ผมจะมาสอนว่าเราจะสร้างประโยคได้อย่างไรสำหรับวันนี้ ลากันไปก่อนนะครับ今天的节目到此结束，下周同一时间不见不散อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ。